กระบะชนดับเก้าศพดับอนาถเกลื่อนหน้าวัดบาดเจ็บอีกเพียบคนขับยอมรับว่าเมากลับจากกินเหล้างานกฐิน เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันตำรวจเอกรัฐยุทธศักดิ์ระพีผู้กำกับสภ.ไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษได้รับแจ้งเหตุรถปิกอัพชนกับรถจักรยานยนต์ที่บริเวณถนนหน้าวัดสำโรงพลันหมู่ที่หนึ่งบ้านสำโรงพลันตำบลสำโรงพลันอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากจึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบและรุดไปตรวจสอบยังที่เกิดเหตุพร้อมด้วยนายพเนตรอุทัยรังสีนายอำเภอไพรบึงร้อยตำรวจเอกนพดลอินทองร้อยเวรสอบสวนสภ.ไพรบึงเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลไพรบึงและเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างจิตจุดขุนหารสว่างจิตจุดขุขันสว่างจิตจุดไพรบึง เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบรถปิกอัพยี่ห้อโตโยต้ารุ่นวีโก้สี่ประตูสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียน สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด อุดรธานีพลิกคว่ำอยู่กลางถนนและใกล้กันบริเวณข้างทางติดกำแพงวัดพบว่ามีรถจักรยานยนต์จำนวนเก้าคันที่จอดอยู่บริเวณฟุตปาทข้างวัด โดนชนล้มระเนระนาดกำแพงวัดโดนรถยนต์ชนพังทะลุมีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจำนวนมากดังนั้นจึงได้ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบลำเลียงผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตส่งไปยังโรงพยาบาลไพรบึงพบคนขับรถปิกอัพคันเกิดเหตุยืนอยู่ข้างรถจึงได้ควบคุมตัวเอาไว้และนำตัวไปสอบสวนที่สภ.ไพรบึงจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ารถจักรยานยนต์ที่ได้รับความเสียหายมีจำนวนทั้งสิ้นเก้าคันรถยนต์ปิกอัพหนึ่งคันมีผู้เสียชีวิตจำนวนแปดรายพันตำรวจเอกรัฐยุทธศักดิ์ระพีผู้กำกับสภ.ไพรบึงกล่าวว่าจากการสอบสวนทราบว่าผู้ขับขี่รถปิกอัพที่เกิดเหตุชื่อนายเกียรติศักดิ์อายุ สามสิบเจ็ด ปีชาวจังหวัดหนองคายก่อนเกิดเหตุได้ไปดื่มสุราในงานกฐินที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษและเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุนายเกียรติศักดิ์ได้ให้การรับสารภาพว่าตนเองได้ดื่มสุราทำให้เมาหนักมาก จากนั้นได้ขับขี่รถคันเกิดเหตุเพื่อมุ่งหน้าเข้าไปยังตัวจอ ศรีสะเกษเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุได้เกิดอาการวูบหลับทำให้รถเสียหลักไปพุ่งชนรถยนต์ปิกอัพที่อยู่ข้างทางรวมทั้งรถจักรยานยนต์ที่มีคนนั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์และยืนจับกลุ่มกันอยู่เพื่อดูหนังอยู่ข้างถนนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก เบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้ตั้งข้อหาว่าขับขี่รถประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตขับขี่รถขณะเมาสุราควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป